สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะคะ FC ช่องสาวส่า พาเลาะทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะ หลังจากที่เราเลิกงานนะคะ ในเย็นวันศุกร์ เราจะไปเที่ยวกันนะคะ ที่ภูเก็ตนะคะ ตามไปเบิ่งนะคะ เลิกงานกะพากันย่างต่อยต่อยต่อยนะคะ ต่อด้วยรถไฟฟ้านะคะ แอร์พอร์ตลิงก์นะคะ ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิกันค่ะ ถึงสนามบินแล้วนะคะ เราจะไปเช็คอินกันนะคะ กะย่างนำก้นกันต่อยต่อยต่อยนะคะ คือมดแดงน้อยนะคะ ย่างต่อกันไปเรื่อยนะคะ สำหรับตัวสาวส่าเองนะคะ บ่ทันเคยขึ้นเครื่องบินจักเทื่อนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ มากับหมู่นะคะ เดี๋ยวเขาสิพาไปนะคะ ว่าสิเฮ็ดจั่งใด สองคนก็คุยกันไปนะคะ ต่อยต่อย ย่างนำก้นกันนะคะ เม้ามอยกันไปนะคะ เช็คอินเรียบร้อยนะคะ เราจะไปรอขึ้นเครื่องกันนะคะ ย่างตามกันไปคือเก่านะคะ ตอนนี้อยู่บนเครื่องแล้วนะคะ ตัดต่อมานะคะ นี่ค่ะ การขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะคะ ก็สวยๆ ไปเลยนะคะ นั่งคอมอแค่แม่นะคะ เราก็จะบินกันแล้วนะคะ 1 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะ ถึงแล้วค่ะ สนามบินนะคะ ภูเก็ตนะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกนะคะ ตกตั้งแต่ตอนที่อยู่กรุงเทพฯ นะคะ จนถึงภูเก็ตเลย ตอนนี้เราก็มารอรถตู้นะคะ เพื่อที่จะเข้าบ้านกัน ก่อนจะเข้าบ้านนะคะ แวะเติมพลังกันที่ร้านโรตีชาชักนะคะ วันนี้เราตบท้ายด้วยราดหน้านะคะ ด้วยความเหนื่อยล้านะคะ มื้อนี้ขอไปนอนก่อน พ้อกันใหม่มื้ออื่นค่ะ เช้าแล้วค่ะ เราจะเดินสำรวจนะคะ รอบๆ บ้านนะคะ บ้านพัก อันนี้ก็สิเป็นบ้านของเพื่อนแม่ของเพื่อนนะคะ โอ้ จักสิว่าจั่งใดเนาะ เป็นเพื่อนของคุณแม่ของเพื่อนอีกทีหนึ่งนะคะ เรามาเช่าในราคาย่อมเยานะคะ ราคาประหยัดเนาะ แต่ว่าเป็นบ้านหรูเลยทีเดียวนะคะ มีสระว่ายน้ำนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนบ่อน้ำนะคะ เฮาก็สิย่างไปเบิ่งข้างหน้ากันนะคะ เป็นบ้านสองชั้นนะคะ อันนี้ข้างหน้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราอยู่กันที่ภูเก็ตนะคะ รถตู้ก็มารอรับเราแล้วนะ ให้เครดิตรถตู้นิดนึงนะคะ รถตู้ของไอวันชัยสังสะน้อยนะคะ บริการดีราคาย่อมเยาค่ะ เราต่อไปนะคะ แวะทานอาหารมื้อเช้านะคะ ด้วยติ่มซำหลากหลายนะคะ มีขนมจีนด้วยนะคะ มื้อเช้านะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ กินชาใต้นะคะ เป็นชานมแบบ รสชาตินี่พรีเมียมอีหลีนะคะ แซ่บกว่าชาที่เรากินทั่วไปอยู่ในกรุงเทพฯนะคะ อันนี้ก็ติดใจอยู่นะคะ หลังจากที่อิ่มท้องนะคะ อิ่มหนำสำราญเรียบร้อยนะคะ เฮาก็ไปเที่ยวกันต่อเลยนะคะ วันนี้มาที่พระใหญ่เมืองภูเก็ตนะคะ เป็นพระพุทธรูปใหญ่นะคะ ลงรถได้ก็ย่างต้อยๆๆตามกันไปนะคะ เมื่อคืนฝนตกก็สิมีน้ำขังแหน่นะคะ สำหรับพระใหญ่เมืองภูเก็ตนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ ศิลปะร่วมสมัยขนาดหน้าตักนะคะ 25.45 เมตรนะคะ ความสูง 45 เมตร โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ประดับผิวด้วยหินอ่อนหยกขาวสุริยะกันตะนะคะ จากพม่า น้ำหนักเฉพาะหินอ่อนหยกขาวประมาณ 135 ตันนะคะ หรือประมาณ 2,500 ตารางเมตร ประดิษฐาน ณ อุทยานยอดเขานาคเกิดนะคะ ตำบลกะรน อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ตนะคะ เราจะไปชมความสวยงามกันนะคะ ข้างบนนะคะ ก็ย่างไปเรื่อยๆค่ะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะคะ ทางเข้า อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ
ก็ไม่รู้อะ ตอนแรกแบบคิดว่ามันจะยุ่งยาก
จะพาย่างเบิ่งนะคะ ความสวยงาม เดินไปเรื่อยๆนะคะ พามาชมวิวนะคะ วิว 360 องศานะคะ ภูเขาแม่น้ำทะเลนะคะ สวยงาม ผู้ใดอยากเปิดหูเปิดตานะคะ อยากมาเที่ยวเบิ่งทะเล เที่ยวเบิ่งทิวทัศน์นะคะ เมืองภูเก็ตเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็วิวทิวทัศน์สวยงามอีหลีค่ะ ยอมรับเลยนะคะ สำหรับตัวของสาวซาเองนะคะ อันนี้เราก็ถึงแล้วค่ะ มีของนำนะคะ มีศาลาให้นั่งนะคะ พักผ่อนหย่อนใจ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นฝั่งของทะเลนะคะ นี่ค่ะ สบายตานะคะ เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วรู้สึกสบายตาสบายใจนะคะ โดนๆเฮาได้มาเที่ยวเทื่อหนึ่งนะคะ อาจสิบ่ได้มาดู๋นะคะ แต่กะหาโอกาสนะคะ ให้รางวัลชีวิตเจ้าของนะคะ สำหรับคนที่ทำงานหนักนะคะ ทำงานเมื่อยนะคะ โดนๆเฮาได้มาเที่ยวจักเทื่อหนึ่ง ก็อาจสิดีขึ้นนะคะ นี่ค่ะ สวยงามอีหลีนะคะ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ สำหรับพระใหญ่เมืองภูเก็ตนะคะ ได้รับการถวายพระนามจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกนะคะ ว่าพระพุทธมิ่งมงคลเอกนาคคีรีนะคะ พร้อมตราตั้งให้เป็นพระพุทธรูปประจำเมืองภูเก็ตนะคะ ในวันที่ 28 ตุลาคม 2550 นะคะโดยนายสุพร วณิชกุล ประธานดำเนินการจัดสร้างนะคะ เป็นผู้รับนมัสการองค์พระเดชพระคุณนะคะ ผู้ใดมาเที่ยวกะมาเที่ยวได้นะคะ เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้านะคะ ถึง 1 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเบิงข้างบนนะคะ ขึ้นไปไหว้หลวงพ่อกันนะคะข้างบนเนาะไปกันเลยนะคะกะสิมีบันไดหลายขั้นแน่นะคะ
นะคะวันนี้เรามาพระใหญ่ที่ ภูเก็ต
ถึงด้านบนแล้วค่ะนะคะ ถึงด้านบนนะคะที่เราย่างกันมาต่อยๆนะคะมองลงไปด้านล่างโอ้วิว 360 องศาเนี่ยสวยงามอีหลีค่ะ สบายตานะคะ เป็นทิวทะเลนะคะ แล้วก็ทิวตัวเมืองของจังหวัดภูเก็ตนะคะ สวยงามค่ะ 360 องศาจริงๆนะคะ อันนี้เป็นพระใหญ่นะคะที่เราขึ้นมาไหว้อยู่ข้างบนนะคะ มาถึงแล้วนะคะ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะเราก็จะมาไหว้พระพุทธรูปนะคะ ที่อยู่ข้างๆพระใหญ่นะคะ ก็สิเป็นศาลาน้อยๆนะคะ ให้เฮามากราบไหว้นะคะ ข้างด้านข้างนะคะศาลาตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้เราชมวิวนะคะ เดี๋ยวเฮาสิลองย่างไปเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ อาจจะฝนตกนะคะ ก็เลยพื้นก็เลยจะแฉะนิดนึงเนาะนี่ก็จะเป็นข้างบนก็จะเป็นที่ชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะ
อุ๊ย พี่ต้อง <laughs> สวัสดีกิงกือ
ค่อยๆย่างนะคะ ถึงแล้วค่ะ โอ้งามบ่ค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเที่ยวนะคะ มาได้นะคะ ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ วิวดีนะคะ
สวยมากสวัสดี
วิวดี อันนี้จะเป็นภูเขานะคะ ภูเขาทะเลนะคะ สวยงามนะคะ
นี่นะคะนางแบบ
อันนี้ก็นางแบบของเรานะคะ ลมเย็นนะคะ ลมเย็นสบาย อันตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ให้เราชมวิวจะเป็นด้านหลังองค์พระนะคะ หลังจากที่เราไหว้เรียบร้อยนะคะกำลังจะกลับลงไปนะคะ สวยงามนะคะ รู้สึกว่าประทับใจมากนะคะสำหรับทริปภูเก็ตในครั้งนี้นะคะ ผู้ใดอยากตามรอยสาวส่าก็มาได้นะคะ เราก็จะเดินรอบองค์พระเลยนะคะ เดินชมวิวทิวทัศน์นะคะ วันนี้อากาศดีไม่ค่อยร้อนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ที่วัดพระใหญ่นะคะ เมืองภูเก็ตนะคะ ขอให้ลูกปังๆ โชคๆ หมานๆ เด้อหลวงพ่อนะคะ เอาไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ